สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเกม tacticool เหมือนเดิมนะครับ แต่มาในโหมดซอมบี้ครับ วันนี้มาในโหมดซอมบี้นะเอาไปครับรอนะ เดี๋ยวผมเชิญเพื่อนสักครู่นะครับ เอาละครับกลับมาแล้วครับ มาโหมดซอมบี้ครับผม มากับคุณแชมป์นะครับ มากับคุณแชมป์แล้วอีกคนนะครับ อะไรเนี่ยไอเคน ใช่ไหมจริงหรือ เยี่ยมนะครับ คุณแชมป์นะ สวัสดีครับ คุณแชมป์นะครับผมคนนี้นะ ไปฮะลุยต่อเลยครับ ไปฮะคุณไอเคน ไปครับ ปืนไม่ต้องระเบิดไปก่อน นี่รอระเบิดก่อนครับ reload หน่อย ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย ไปเรื่อยครับตอนนี้ ไปครับ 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 มาต่อครับ มาต่อครับ ไปครับ นี่ฮะเกือบแล้ว เกือบแล้ว เอาเก็บได้ปืนกล ว้าว มาถึงได้ปืนกลเลย อันนี้เขาเอา RPG นะ คุณแชมป์ได้ SMG หรือได้อ๋อ shotgun เยี่ยมครับ เยี่ยม มาฮะ ชั้นสองฮะ ชั้นสอง มาลุยต่อ ลุยต่อครับ มาข้างหลังนะคุณแชมป์ ไปครับ มาครับ มาช่วยตอนนี้เก็บต่อครับ ยิงต่อครับ ขยับเข้าไปใกล้หน่อยจะดีนะครับปืนกลเนี่ย สักประมาณระยะกลางเนี่ยจะดีหน่อย จะช่วยแบบมันจะโดนมันกระสุนไม่กระจายครับ ถ้าแบบเข้ามาระยะกลางนะถ้าเข้าไประยะใกล้นี่กระสุนมันกระจายระยะไกลนี่กระสุนมันกระจายนะครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ เก็บของครับ เก็บของ ได้เลยครับ นักทำลายล้างกับ RPG RPG ครับ RPG แล้ว reload ก่อน แน่ RPG ไปด้วย โอ้โห แล้วปืนกล RPG เป็นไงครับ คุณแชมป์ผมโอเคไหม รอบนี้ผมน่าจะโอเคนะ โอ้โห ด้วย with by pressure เลยครับ นี่ ครับ ครับ ไป สู้ๆครับ สู้ๆ ไปครับ เจอครับ ยิงครับ เจอก็ยิงครับ รออะไรครับ หลบเอ้ย หลบหลังครับ หลบหลัง หลบหลัง ผมจะยิง RPG โอ้โห ไม่ทัน พุ่งกลับมาก่อน หลอกไปนู่น ยิง RPG มันยิงช้าอุ้ย คุณแชมป์ร่วงนะผมนึกอุ้ยอ๋อไม่ใช่คุณแชมป์นี่หว่าผมนึกคุณแชมป์ร่วงมันไอเคนนะครับใช่ไหมอ่านอย่างนั้นอ่านเนี่ยร่วงแหมไม่น่าพูดเลยโอ้โห สนุกจริง เดี๋ยวใหม่ต่ออีกรอบกำลังสะใจ ครับผม นะ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาผม <laughs> ไม่เสียเวลานะฮะวันนี้ คลิปนี้ฮะมาซอมบี้นะแต่เกาะมาเขามาสองคนครับ บับจีนะ <laughs> ไม่ใช่ผับจีนะบับจีนะ <laughs> มันสลับกันหน่อยนะมันสลับตัว P กับตัว B นะ B up G นะ B up G B up G ครับ B up G โอเคครับ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชื่อคุณเท่จังเลย นะอีกคนนึง เลยดง ดงดังได <laughs> ขออภัยนะขออภัยนะอ่านไม่เป็นจริงๆครับภาษาเวียดนามนะครับน่าจะภาษาเวียดนามนะ เอาครับ ไปครับ มาครับยิงช่วยครับ ยิงเอาครับ เกือบไปแล้วครับดงเอ้ยไม่ใช่ดงบับจีบักจี โอ้โห เรียบร้อยเหมือนกันไม่ไหวเลยรอบนี้ซอมบี้ทำไมถึงโหดจังจ๊ะ เขาโหดหรือเราอ่อน <laughs> แล้วจะเป็นคำตอบที่สองนะแล้วจะเป็นที่ว่าผมอ่อนเองนะครับผมตอนนี้ดูก่อนดีกว่าครับตอนนี้พี่ บงโจวี่นะครับนี่ฮะโอ้โหนั่งยิงแบบอย่างเท่อะโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยพี่โคตรเฟี้ยวเลยพี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก็บของกันครับ <laughs> ลูกซองครับช่วยครับ โอเคครับผม ไปฮะคุณ BFG ครับ ต่อครับ โหลดรอก่อนครับ โหลดรอเสร็จแล้วก็ไปครับ เอ้าเหมือนกันฮะ sniper นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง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 โอ้โหไม่ทันเหมือนกัน ไม่ทันเหมือนกันฮะกำลัง นั่นอยู่คนนู้นก็แล้วจะไม่รอดว้าย เรียบร้อยเลย แหมสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคลิปนี้ ก็ไม่เป็นไรนะมีแพ้มีชนะบ้างนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องก้อบแก้บ Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะจ๊ะจุ๊บๆสวัสดีจ้า